คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้ม3ตัวบนสูตรที่2นะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ตั้ง 16 มิถุนายนปี 63 สถิติที่เราดูกันมาคือ 45 งวด จาก 45 งวดลบ4นะครับ 45 งวดลบ4เป็นลบ5นะครับ ว่าล่าสุดมันหลุด แต่ว่าเราคำนวณเพื่อนำมาไปเทียบนะครับ มันเดินมา 45 งวด มีสะดุดเล็กน้อยอยู่แค่ 5 งวดเองนะครับ มาดูวิธีการคำนวณและการเดินคร่าวๆ
ครับ 16 มิถุนายนครับ ที่ออก 516 967 2 ตัวล่างออก 64 นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักแสนรางวัลที่ 1 บวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 5 บวก 7 เป็น 12 12 บวก 5 เป็น 17 ใส่ 7 7 บวก 4 คงที่เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 2 คงที่เป็น 3 ใส่ 3 3 บวก 1 คงที่เป็น 4 ใส่ 4 4 บวก 2 คงที่เป็น 6 6 บวก 9 คงที่เป็น 15 ใส่ 5 5 บวก 3 คงที่เป็น 8 ได้แต้ม 3 ตัวบนคือ 7 1 3 4 6 5 8 นะครับ 1 กรกฎาคมครับ ออก 258 258 5 บวก 2 เป็น 7 7 บวก 8 เป็น 15 ได้แต้ม 5 ครับนะครับ 1 กรกฎาคมครับคำนวณแต้มนะครับ ไปแบบเร็วๆรวบๆนะได้แต้ม 6 0 2 3 5 4 7 6 0 2 3 5 4 7 อันนี้ปี 63 นะครับ 16 กรกฎาคมออก 286 286 แต้ม 6 ครับนี่เข้ามา 16 กรกฎาคม 63 ครับคำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 9 3 5 6 7 8 0 9 3 5 6 7 8 0 1 สิงหาคมครับออก 391 391 แต้ม 3 ครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 1 5 7 8 0 9 2 1 5 7 8 0 9 8 0 9 2 นะครับ 16 สิงหาคมออก 811 811 แต้ม 0 ครับ 16 สิงหาคม 63 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 5 9 1 2 4 3 6 5 9 1 2 4 3 6 1 กันยายนครับออก 997 997 แต้ม 5 ครับ
1 กันยายน 63 ครับคำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 1578092 1578092 16 กันยายน 63 ออก 083 083 แต้ม 1 ครับ 16 กันยายน 63 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 0467981 0467981 นะครับ 1 ตุลาคมออก 893 893 แต้ม 0 ครับ 1 ตุลาคม 63 ครับคำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 6023547 6023547 ครับเรามาดู 16 ตุลาคมครับออก 051 051 ได้แต้ม 6 ครับแต้ม 6 16 ตุลาคม 63 ครับคำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 824 5769 824 5769 1 พฤศจิกายนออก 404 404 แต้มอะไร แต้ม 8 ครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 4801325 4801325 นะครับ 16 พฤศจิกายนออก 661 661 แต้ม 3 ครับ 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 5912436 5912436 16 1 ธันวาคมออก 994 994 แต้ม 2 ครับ 1 ธันวาคม 63 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกได้ 0467981 นะครับ 16 ธันวาคม 63 ออก 303 แต้ม 6 ครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 0467981 0467981 นะครับเรามาดู 0467981 นะครับ 30 ธันวาคมออก 628 628 ได้แต้ม นี่ครับ แต้ม 6 ต่อมาครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 1578092 1578092 นะครับ เรามาดู 17 มกราคมครับ ออก 395 395 แต้ม 7 ครับ 17 มกราคม 64 ครับ คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 3790214 3790214 1 กุมภาพันธ์ครับ ออก 307 307 แต้ม 10 ครับ ได้แต้ม ได้เลข 0 แต้ม 0 นะ 1 กุมภาพันธ์ครับ คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 1 1578092 1578092 ครับ เรามาดูนะครับ 16 กุมภาพันธ์ครับ 16 กุมภาพันธ์ออก 603 603 แต้ม 9 ครับ มาสักครู่มีนะ ต่อมา 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 2689103 2689103 1 มีนาคมครับ ออก 538 538 แต้ม 6 ครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 1578092 1578092 นะครับ 16 มีนาคม 64 ออก 422 422 แต้ม 8 ครับ 16 มีนาคม 64 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 5912431 5912436 นะครับ 5912436 1 เมษายน 64 ออก 270 นี่อันนี้ออก 270 270 7 บวก 2 เป็น 8 เป็น 9 9 บวก 0 ได้ 9 ได้แต้ม 9 มีไหมนี่มีแต้ม 9 ครับ นี่นะ ต่อมาครับ 1 เมษายน 1 เมษายนครับ 1 เมษายน 64 นะ คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 9356870 9356870 นะครับคำนวณแต้ม 3 ตัวบนในงวดถัดมาออก 787 787 ได้แต้มอะไร7บวก8เป็น15 15บวก7เป็น22ไม่มีแต้ม2หลุดเป็นครั้งที่1นะครับ16 เมษายน6 6 6 5 16 เมษายน 64ขออภัยคำนวณแต้ม3ตัวบนออกได้3790214 3790214นะครับ2 พฤษภาคมออก272 272นะครับแต้ม1 2 พฤษภาคม 64คำนวณแต้ม2แต้ม3ตัวบนออกได้2689103 2689103นะครับ16 พฤษภาคมออก579 579 579ก็เป็นแต้ม1ครับมีพอดีนะครับ16 พฤษภาคม 64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกได้0467981 0467981นะครับ1 มิถุนายนออก972 972แต้ม8ครับ1 มิถุนายนครับ1 มิถุนายน คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้9356870 9356870 16 มิถุนายนออก861 861แต้ม5ครับ16 มิถุนายนครับคำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้2689103 2689103นะครับเรามาดู2689103 1 กรกฎาคมครับออก517 517 5บวก1เป็น6 6บวก7เป็น13ได้แต้ม3มาสักครู่มีนะ ต่อมาครับ ต่อมา1 กรกฎาคมคำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้93586 6870 9356870ใน16 กรกฎาคม 64ออก725 725ไม่มีแต้มนะครับในนี้7บวก2เป็น9 9บวก5เป็น14ไม่มีนะครับหลุดเป็นครั้งที่2นะครับหลุดก็คือหลุดนะเอาตามตรงเลยคำนวณตามตรง16 กรกฎาคมครับคำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้5912431 5912436นะครับ1 สิงหาคมครับออก261 261ได้แต้ม9 1 สิงหาคม 64ครับคำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้5912436 5912436ครับเรามาดู5912436นะครับ16 สิงหาคมครับออก7กับ5 750นะครับแต้ม2แต้ม2ครับเข้าบอร์ดพอดี16 สิงหาคม 64นะครับคำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้5912436 5912436 1 กันยายน 64ออก475 475แต้ม6ครับ1 กันยายน 64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้1578092 1578092นะครับ16 กันยายน 64ออก935 935แต้ม7ครับ16 กันยายน 64ครับคำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้0467981 0467981ครับเรามาดู1 ตุลาคม 64 1 ตุลาคม 64ออก171 171ได้แต้ม9ครับ1 ตุลาคม 64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้1578092 1578092นะครับ16 ตุลาคม 64ออก372 372แต้ม2 โอเค 16 ตุลาคม 64 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 0467981 0467981 1 พฤศจิกายนออก 037 037 ได้แต้ม 10 ครับ ได้แต้ม 0 นี่นะครับ 1 พฤศจิกายน 64 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 2689103 2689103 1 พฤศจิกายน 64 ออก 761 761 7บวก6เป็น 13 13บวก1เป็น 14 ได้แต้ม 4 ไม่มี หลุดเป็นครั้งที่ 3 16 พฤศจิกายน 64 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนได้ 602 3547 602 3547 1 ธันวาคม 64 ออก 077 258 2ตัวล่าง82 นะครับ 258 ได้แต้ม 5 ครับ 1 ธันวาคม 64 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 3790214 3790214 สักครู่ครับ โอเคครับไปกันต่อนะครับ เติมสีชัดเจน 16 ธันวาคม 64 นะครับ ออก 235 235 ได้แต้ม 0 ครับ ต่อมาครับ 16 ธันวาคม 64 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 602 3547 602 3547 30 ธันวาคม 64 ออก 068 068 เป็น 14 ได้แต้ม 4 นี้นะ 30 ธันวาคม 64 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 1578092 1578092 17 มกราคมออก 159 5บวก1เป็น 6 6บวก9เป็น 10 ด้วยกัน 5บวก9เป็น 14 14บวก1เป็น 15 ได้แต้ม 5 ครับนี้ 17 มกราคม 65 65 แล้วนะ คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 268 10 268 9103 1 กุมภาพันธ์ครับ ออก 2 944 308 2ตัวล่าง 30 308 8 9 11 ได้แต้ม 1 นี่ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 2689103 2689103 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ออก 597 597 597 ได้แต้ม 1 ครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 2689103 2689103 1 มีนาคมครับ ออก 905 905 ได้แต้ม 4 แต้ม 4 มีไหม ไม่มี หลุดเป็นครั้งที่ 4 นะครับ หลุดก็ว่ากันไปตามหลุด แต่ว่าสถิติมันเดินยาวนะ 1 มีนาคม 65 ครับ 905 905 นะครับ 1 มีนาคมออก 0467981 0467981 ครับ เรามาดู 16 มีนาคมออก 867 867 8บวก6เป็น 14 14บวก7เป็น 21 ได้แต้ม 1 นี่ครับ มาพอดี ต่อมา 16 มีนาคมครับ 737 867 2ตัวละออก 03 7บวก7เป็น 14 14บวก5เป็น 19ใส่ 9 9บวก4 9บวก4คงที่ 9บวก4คงที่เป็น 13ใส่ 3 3บวก2คงที่เป็น 5 5บวก1คงที่เป็น 6 6บวก2คงที่ 7 เป็น 8ใส่ 8 8บวก9เป็น 17ใส่ 7 7บวก3คงที่เป็น10 2ตัวล่างออก10 6บวก1เป็น7 7บวก8เป็น15ได้แต้ม5ครับนี่แต้ม5นะครับอ่ะต่อมาครับเรามาดู1เมษายนครับ9 7 0 6 1 8 2 9 1 0 9บวก8เป็น17 17นะครับ17 17บวก5ครับ17บวก5ก็เป็น22ใส่2 2บวก2บวก4เป็น6ครับ6บวก2คงที่6 7เป็น8 8บวก1ที่เป็น9 9บวก2คงที่9 10 11ใส่1 1บวก9เป็น10ใส่0 0บวก3ได้3 16เมษายน65ครับออก3 9 5 9 1 9 2ตัวล่างออก58นะครับ ก็9 9บวก1เป็น10 10บวก9เป็น19ก็ได้แต้ม9ใช่ไหม อ่ะแต้ม9นะครับเห็นไหมมีแต้ม9เข้ามาต่อมาครับเรามาดู3บวก9เป็น12ใช่ไหม12ทดไว้ก่อน12 12บวก5 12บวก5เป็น17ใส่7 7บวก4คงที่เป็น10 7บวก4คงที่เป็น11ใส่1 1บวก2คงที่เป็น3 3บวก1คงที่เป็น4 4บวก2 4 5 4บวก2 4 5เป็น6 6บวก9เป็น6บวก9เป็น15ใส่5 5บวก3คงที่เป็น8โอเค2พฤษภาคมครับออก6 5 8 6 4 2 2ตัวล่างออก0 9 6บวก4เป็น10 10บวก2เป็น12ได้แต้ม2แต้ม2ไม่มีนะครับหลุดเป็นครั้งที่5นะครับเรามาดูนะครับ6บวก2 6 7เป็น6 7 8ได้ผลรวมเป็น8ได้8นะผลบวกเป็น8 8บวก5 8บวก5เป็น13ใส่3 3บวก4ของ3บวก4เป็น7 7บวก2 7 8เป็น9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0 0บวก2ได้2 2บวก9เป็น11ใส่1 1บวก3คงที่เป็น4ได้ตามนี้เลยครับ อันนี้เป็นสูตรของแต้ม3ตัวบนสูตรที่2นะครับสถิติ45ลบ5ครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ